ตัวแบบเขาเรียกว่าอะไร ตัว shutdown ดีเลีย770เป็นกูอย่างนั้นเหรอ
คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ add ไลน์ไปได้ Line @ElasticShop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง LOL lolpc LOL Wild Rift TFT แล้วก็ TFT Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
ไม่มี ไม่ชวนกูมาทำอะไรวะ กูคิดถูกไหมเนี่ย ให้กูกลับเล่นนะเพื่อน กด Q แล้วแผบๆด้วยโดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ทำนะ ทำไมไอ้นี่มันช้าจังเลย auto ขอเรียนหน่อยพี่ ปึ๊บ ปึ๊บ กราฟมาแล้ว ขอเรียนหน่อยครับปึ๊บ เปียกหมดอะ จะพลาดไหมนะ ไม่
Drown in my magnificence.
พี่ไม่มีศิลปะในการกด Q ไอ้เคนเลยวะ ทำไมพี่อัพ E มาอีกขั้นหนึ่งวะวัด จะอัพ W เมื่อกี้น่าจะ misclick ทางมัน อุ้ยโดน ถ้ากูอัพหนึ่งนำนะมึงเจ็บกว่านี้อีกไซรัส แถบแถบ เหี้ย เดี๋ยวหน่อยครับ ตีแก๊ปไปเรื่อยๆเฮ้ยตัวมันจุ้ยดีนะ กูเริ่มเข้าใจไอ้คนที่ชอบเล่นตัวแบบนี้ใน top lane ละมันรู้สึกแบบว่าชีวิตกูเนี่ย จริงๆอาจจะไม่ต้องการชัยชนะก็ได้อะ
A depth of flavor is
ถ้าเป็นไซรัส top แบบนี้พี่ต้องออกเครียดแล้ววะ
culinary prospect.
บอกบิวเดิมไปนั่นแหละมันไม่ได้เจอลีเลียถ้าจะสบายมั้ง ก่อกันเวทที่มันเผาอ่ะพี่รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหากับการอยู่เลนกับไซรัสเท่าไหร่มันก็ยังให้พี่ฟาร์มเรื่อยๆอะน้อง เพราะฉะนั้นของกันนี่ไม่จำเป็น คิดว่านะ แล้วอ่านว่าอะไร ruhasg ครับ
ต้องโดเท่าไหร่จะได้เลียพี่หมูครับ
โอ้โหเท่าไหร่ก็ไม่ได้เลียนะครับ เดี๋ยวลองอมดูหน่อย W ไม่ได้เป็นอย่างที่กูคิด So far so good นะ คิดตาม8ตัว ไอ E เนี่ยกดตอนไหนครับ main ปลาดุกที่ให้ quest ผมมา skill E นี่ต้องกดตอนไหนได้โปรดบอก ทำไมบอกนี่จะไม่รู้นะ กดตอนนี้นี่เอง มันไม่ดันให้กูมันไล่กูไปกลางอยู่กับจิงไงไอสัตว์ เอ๊บ มาแล้วครับราชาหนองน้ำ อ๋อ มันอยู่กับไอรีเลียไม่ไหวมันเลยให้กูมาอยู่กลาง เอ้า โอ้ถ้าเรียกอีกทีแล้วได้อมนะมันก็ไม่ตายอยู่ดี เอ๊ะไอรีเลีย50แม่งเลยมาอยู่กับไซรัสกูตีแม่ง โอ้โห มันให้กูมาอยู่กับไอรีเลีย50อย่างนั้นเหรอเพื่อนใจร้ายเกินไปปะเนี่ย จากตอนแรกจะไม่เกิดแค่มึงเนี่ยไอ้ไคสะ ทีนี้กูจะดับไปด้วยเนี่ย เอา เพื่อนกูพึ่งไม่ได้เลยว่ะน้อง ยังไม่มีตัวไหนทำ damage เลย มิดสร้างอะไรไว้มันสร้างไอเรีย60ไว้อ๋อ โอ้โห ไอ้เหี้ยคือถ้าเกิดตอนนี้กูได้ ไอ้ Heartsteel กับ ไอ item หลอนๆของมันนี่ กูได้สนุกจริงนะเว้ยตัวละครตัวนี้กูเห็นภาพเลย ตั้งใจฟาร์มก่อนก็ได้เก็บตังค์ก่อนไอ้สัส จนเหลือเกินไอ้เหี้ย อย่างน้อยที่สุดเลยนะ กูได้ใช้ Demolish ละ ดุมดุมไม่ดุมดุม รวย โอ้แต่พอไม่ใช่ไอชิ้นนานแล้วปัญหาเรื่องการเคลียร์ wave มันส่งผลเห็นได้ชัดเลยว่ะน้อง ถ้ามึงพุ่งมากูว่าตายแล้ว แม่งเอ้ยเกียกูมีความสุขของกูมาทั้งเลน อีหลอกนี่เจ็กสูงแล้วกูก็กำลังออก Heartsteel มาให้มังตีไอ้เหี้ย มีความสุขกันไหมพวกมึงอะตรงกูเหมือนจะสู้มันไม่ได้เลยว่ะ เอาตรงพวกมึงก็สู้มันไม่ได้เนาะ ทำไมอยู่ๆเจ๊กมึงดูหน้ามันดิ มันเหมือนคนไทยปะล่ะ แม่งเดินมาแบบแปะๆเลยอะ โดน ตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรตัว shutdown ดีเลีย770เป็นกูอย่างนั้นเหรอ <laughs> ภาพมาเว้ยภาพมาเว้ยเหี้ยเพื่อนงงกันหมดอะไอ้ดุกมึงทำได้ยังไงวะ ไอ้ดุกตะโกนไม่รู้ไม่รู้ กูไม่ไปช่วยหรอกนะตรงนั้นนะถ้าไปป้อมกูแตก เฮ้ยทำไมไอ้ไซรัสมันกลับมา 5-1 อะ ไอ้เหี้ยใครสะ กูนึกว่าเอสุภชัยปั้นใครก็เกิด ไปเว้ยไปเว้ยเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบนี้ก็ได้อยู่ถ้าเกิดเพื่อนกูมันไม่ตายกันก่อน เยี่ย โอเคตายแค่คนเดียวไม่เป็นไร Positive Manner Attitude กูกำลังไปเพื่อนๆ จับแม่นมาก ได้เวลาปองๆแล้ววะ ตัวแบกอยู่นี่เองครับ ปลาดุกสุดแบก โน ไหนเพื่อนกูอะ อุ้ยอีไม่ทันไอเต๊ เหี้ยไม่เมนเลยกูไม่นึกว่าจะตายอ่ะดิ สู้ได้นะทำเป็นเล่นเมื่อกี้อีทันแม่งชีวิตจริงแม่งจบเลย เอางี้ตัวเหี้ยอะไรมันแรงวะเนี่ยกูต้องออกมากันในตัวนั้นอะ แล้วอาดัมมึงออกอะไรต่อพูดกับกู สองชิ้นอื่นมันแบบ เวทมันไม่ค่อยแรงปะ unending แล้วกันคิดว่านะ หมูยิ้มหน่อย ไปเว้ยไอดุกกูโลก บางทีกูอาจจะต้องการแค่ บัมเบิลเวสเพื่อมาตัดฮิวไอ้สองตัวนี้ เอ้ยกูเองไอริเลียพวกมึงไม่ไหวกับมันใช่ไหม กูขอแบบประเมินตัวเองสูงไปนิดนึง กูขอไปโดดใส่มันหน่อย มึงไม่ออกนินจาตังไม่พอดิ แบบว่านินจานี่ช่างมันไปก็ได้คิดว่านะกูอยากแบบเดินเร็วๆมากกว่าและแถมเวลาอมแล้วมี swiftness มันทำให้กูไม่โดน slow จาก ulti ตัวเองด้วย ใครแบก เออ กูอยากได้มังกรนะมีใครเอาให้กูได้เปล่า เพื่อนกำลังแบบ โอ้ไม่เป็นไรตัวหน้าก็ได้ มีทีพีครับมีทีพีครับฝากหวัดดีครับไอ้เหี้ย ตุ๊ตู่กู้โลก
I prefer to know when my next meal approaches.
สวยเพื่อน
Now we shall.
มึงเชื่อกูไปใครสาตายคาป้อม ถ้าเกิดมึงหนีแล้วทิ้งป้อมส้นตีนนั่นมาแล้วมาตีอาตาคารกับกูอันนั้นคือคำตอบ
An enemy has been slain.
พอเพื่อนใจเย็นใจเย็น
Never stops.
กูพยายามจะช่วย support แต่มันไม่ไหว ถ้าจะอุ้มมันต้องแฟดขึ้นข้างบนไปคิดไม่ทัน โอ้ยเหี้ย โอเค ให้ใครสาศูนย์ damage ไม่น่าทำอะไรได้ไปตรงนั้นพวกเรา ใจเย็นนะเพื่อน ได้มาหลายป้องอยู่แล้วจากนั้นเพื่อนก็จะต่อยมันใช่ไหมจ๊ะ สวยครับไอ้วิกเตอร์กูมาติดตัวเองเพื่อน กูเห็นหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ โอ้ภาพมันจบแล้วว่ะ เวียมันจบแล้วตัวแบกอย่างพี่ตายทีมได้ล่มสลาย เฮ้ยยังไม่ลงนะยังไม่ลงนะ quest เหรอพี่ชาย ลองชิลบาร์เหลืองอาราซิตี้บวกลาสแตนมันถ้าเกิดมันเลียสู้ไซรัสหรือไอริเลียได้ผมก็คงเอา rune นั้นมาแหละแต่มันเป็นตัวที่ผมบูลลี่ไม่ได้ rune มันเลยต้อง safe safe หน่อย เอามาศูนย์เปล่า วิธีแม่งมีแต่ตัวบางๆเว้ย เท่ากับว่าถ้าเกิดกูโดดผิดตัวกูจะโดนอีก3ตัวแม่งยิง จังหวะ trade พี่แค่ยังไม่รู้จังหวะกด E นั่นแหละถ้าเกิดเป็นไอ้เคนบนอะ มันเจ็บคามิวเลยอะ E cooldown น้อยแต่ถ้าเกิดเรากดไปเลยเราจะไม่มีรีเลือดปะผมเลยไม่อยากกดเท่าไหร่แบบว่า trade เสร็จปล่อยให้มันรีเองดีกว่าเรากดปุ๊บอีกทีไม่ตีจะลำบากเอา
เมื่อกี้เลียเสียวมาเลยหนูอยากโดนหมูเต๊ะเลียจังเลย
โอ้โห อย่าดีกว่าครับไอ้หนูอยากโดนหมูเต๊ะเลียจังเลยมึงชื่อสุทธิชัยนะมึงรู้ตัวปะเนี่ย อันนี้ชิ้น2โอเมนปะหรือก็ลิฟปกติ ตัว damage แม่งเยอะจัดเลยว่ะแต่พี่ชอบไปบิวเมื่อกี้ตรงที่แม่งแบบกลางเกมแม่งเลียมันเดียแต่พอตกไปแบบว่าอีกฝั่งได้ชิ้น3กันหมดแล้วพี่เหมือนจะกากลงไปนิดนึง อาจจะออเดอร์ของผิดจริงๆให้ตัดฮิวอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ขึ้น Unending หรือแจ็คโชอะไรพวกนี้ไปเลยน่าจะโอเค basically คือไอ้ตาเมื่อกี้อีกฝั่งแม่งแรงเกินไปด้วยแหละถ้าเกิดมันไม่มีตัวละครปิดพี่อะไอ้เมื่อกี้พี่น่าจะแดกหมดแต่ นั่นแหละทำอะไรไม่ได้ เจ็บจัง ไอ้นี่โดนพี่เลียฟรีหลายรอบอยู่นะ ไอ้คีเพี้ยนนี่แม่งเดินมาพอดีอีกโน มันมีอีกไนท์นะ ถ้ามีอีกไนท์พี่อาจจะต้องเสียรถถัง ไม่เสียละอาจจะไม่ต้องเสีย skill หนึ่งด้วย ใช่ ทำไมบางทีมันตีพี่แล้วเกรดมันไม่ขึ้นวะน้อง เงื่อนไขของเกรดดำมันคืออะไรอ่ะ มันคือโดน skill อย่างเดียวปะไม่รู้ ขึ้นแต่มองไม่เห็นเปล่าเล็กจัดอะไรอย่างนี้อ๋อ ฮิวฮิว ฮิวน้อยจังแต่ก็ฮิว โคตรแม่นอ่ะ โอ้โหโคตรสวยอะเพื่อนไม่ต้อง ทำวิวมัน TP ไปแล้ว
Another meal.
นี่กูจะได้ดิบได้ดีกับตัวละครแบบนี้จริงๆอ่ะ ว้าว เดี๋ยววับมา ถ้า เกิดแบบนี้ไม่ได้
I shall return to this.
reset กันพอดี ผมไม่อยากออกไอยานี้เลยว่ะเฮียมันเสียตังค์เยอะเกินโน เรียนล้มหมดเรียนล้มจนกว่าไอ้คามิวจะได้ Trinity Force นั่นแหละฮะ ไอ้คิวบาร์นี่หาจัดอะ
Every has its own hunger.
<laughs> จริงๆนะ คิวบาร์ในช่วงแรกๆคือแม่งคนละแบบคนละโยชน์กับเซตเลยเว้ยเนาะนอกจากอีกฝั่งแม่งจะ damage แรงจริงๆ
To covet is to starve. I
โอ้อีกทีเดียว เมื่อกี้พี่เดินไล่ตามไม่ทันอยู่แล้ว ไอเดนก้ามึงแบบ buff หนึ่งโดดใส่มัน
A gambler's luck is only predictable when he's a cheat.
หายยันนะ กูได้ combo แล้ว combo ที่มีอยู่ในใจตอน late game อะถ้าไอ้สเวนมันจะตาย
Have tastes that are
combo ที่ interesting มากๆ แต่เนี่ยแหละประเด็นพี่ต้องขอหนึ่ง trade แล้วกลับบ้านไปเอา นี่ Heartsteel กลับบ้านดิ
Regrettable
คามิวไม่น่าเคลียร์ wave ไวขนาดนั้นมั้ง
in order to find a digestive.
ตั้งใจรัดคลิปไปเพื่อนเด็กดี มาแล้วเข้าเลนโคตรไวอ่ะ W มันเพิ่มระยะทางด้วยนี่หว่าบางทีอัพ W ตามจะดูดีกว่ามั้งไม่รู้ มันมี Trinity Force แล้วกูยังจะสามารถ
Taste.
อยู่ไหมนะ โอเคโอเคมันอยู่บนสามไอเต้อย่าโยนไอเต้
อยากดูจระเข้ครับ
อยากดูจระเข้เหรอฮะ ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ
Oh,
เฮ้ยทำไมกูกดแบบนี้วะเนี่ย เออไอตะเวนมาแล้ว เอาอีกเอาอีก โอ้นั่นแหละ โอเคเคียกูรอแม่งตั้งนาน แค่นี้พอ เดี๋ยวกูจ่าย แย่แล้วว่า โดนจับ ดูดีนะ โดนกูหมดนั่นแหละเพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อย่าละ ไม่แย่เท่าไหร่ มีเพื่อนมารับทราบพฤติกรรมอยู่ ขอบคุณครับ อุ้ยมึงยิงยับยิงยับ เทียบกับมุนโดแนวคิดต่างกันเยอะไหมปลาดุกได้เล่นตั้งแต่2ชิ้นมุนโดขอ3
We all gorgondize for
ชิบหายแล้วไอ้ไซร่าโดนจับโน ใครกันแน่ที่กำลังโดนจับ แล้วกูวิ่งโคตรไว ให้หมดเลยถ้าชนะคือให้หมดเลย ต่อไปซิงเกิลเลยเหรอ ลองดู ต้องลองดู